ตอนที่ หกร้อยสิบ เรือรบที่ทำจากเหล็ก เรือรบลำใหม่ แอร์มอเดลีนกล่าวว่า คุณหมายถึงเรือรบลำใหม่ที่เข้าสู่น่านน้ำเมื่อไม่กี่วันก่อนหรือไม่ เรือรบลำนั้นดีมากจริงๆ แต่มีความยืดหยุ่นในการรบทางเรือเท่านั้น และไม่สามารถจัดการกับศัตรูมากกว่าหนึ่งโหลในเวลาเดียวกันได้ หมายเลขสองยังกล่าวว่า ใช่ถ้าเราจงใจให้กองเรือของข้าศึกเข้ามาที่ท่าเรือ พวกเขาจะโจมตีเรือทุกลำในท่าเรือในขณะที่แอบโจมตีและยึดผู้คนก่อน ในเวลานั้นจะมีคนทรยศที่สร้างปัญหาและเรือรบส่วนใหญ่ที่สามารถต่อสู้ในท่าเรือจะสูญหายในทันทีแม้ว่าเรือรบใหม่ของเราจงใจหยุดให้ห่างจากการโจมตีรอบแรกก็ยังยากที่จะเอาชนะได้มากกว่าหนึ่งโหล พวกเขา ร็อบบี้กล่าวว่า ไม่ฉันไม่ได้พูดถึงเรือรบที่มีกำลังต่ำ เมื่อได้ยินเช่นนี้ดวงตาของแอร์มอเดลีนก็สว่างขึ้นในทันที อาคุณร็อบบี้คุณมีสิ่งประดิษฐ์อะไรใหม่ๆบ้างไหมคุณประดิษฐ์อาวุธเก่งคุณต้องมีของดีแน่ๆ ราชินีอดไม่ได้ที่จะรู้สึกตื่นเต้น เธอได้เห็นคัตยูชาและทุ่นระเบิดที่ร็อบบี้สมิธประดิษฐ์ขึ้นเป็นการส่วนตัวซึ่งเป็นอาวุธที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ต่อมาผ่านกล้องขนาดเล็กของร็อบบี้เธอได้รับหลักฐานของการสนทนาระหว่างมอนราเชิร์ชออฟไลท์และปีศาจลึกล้ำในทันทีเธอได้รับการสนับสนุนจากสาธารณชน ดังนั้นราชินีจึงยังคงตั้งหน้าตั้งตารอสิ่งประดิษฐ์แต่เธอไม่ได้เชื่ออย่างสุ่มสี่สุ่มห้าเหมือนแอร์มอเดลีน ร็อบบี้กล่าวว่าไม่สามารถพูดได้ว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ของฉัน ควรถือว่าเป็นของครูของฉัน แต่ครูของฉันชอบใช้สิ่งประดิษฐ์ในการดำรงชีวิตของผู้คนและฉันเก่งในการใช้อาวุธ เมื่อได้ยินเช่นนี้ดวงตาของราชินีก็สว่างขึ้นมันกลายเป็นสิ่งประดิษฐ์ของชายบ้านั่นซึ่งต้องมีประโยชน์เธออดไม่ได้ที่จะถามด้วยความตื่นเต้นบอกฉันทีมีอะไรหรือเปล่า ร็อบบี้พูดอย่างจริงจัง จดหมายปลอมจากบิ๊กแทงเพิ่งมาถึงลอสซิตี้และกองทัพที่จะรับเจ้าหญิงต้องรอหนึ่งหรือสองเดือนเพราะนอร์มาอยู่ไกลจากที่นี่หากกองทัพมาเร็วเกินไปมันจะไม่เป็นแบบนี้ใช้หนึ่งหรือสองเดือนนี้สร้างเรือรบที่ทำจากเหล็กและมันจะกลายเป็นช้าง ไม่ว่าสุนัขป่าจะลอบโจมตีอย่างไร ก็สามารถทำให้สุนัขป่าไม่ได้ตบเพียงครั้งเดียว เรือรบเหล็กทั้งสามคนสับสนไปหมด หมายเลขสองอดไม่ได้ที่จะถาม เรือที่ทำจากเหล็กจะลอยบนผิวน้ำได้หรือไม่ แอร์มอเดลีนยังกล่าวอีกว่าเรือรบเหล็กต้องมีใบเรือกี่ใบจึงจะวิ่งได้ ร็อบบี้ไม่ได้อธิบายให้ทั้งสองคนฟังเขาหันไปหาลูกแก้วและพูดกับราชินีว่าฝ่าบาทท่านน่าจะคุ้นเคยกับเครื่องจักรไอน้ำ ดวงตาของราชินีสว่างขึ้นใช้เครื่องจักรไอน้ำใช่แล้วร็อบบี้พูดคุณเคยเห็นกังหันน้ำมาก่อนใช่ไหมมันเป็นล้อชนิดหนึ่งที่ใช้ดันน้ำและบดได้ด้วยล้อเดียวคุณคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราหมุนมันและให้หวดที่มีกงจักรดึงน้ำได้หรือ ทันใดนั้นราชินีดูเหมือนจะเข้าใจอะไรบางอย่าง วงล้อน้ำขนาดใหญ่จะหมุนและแกว่งไปมา ซึ่งจะนำพลังงานมามากเนื่องจากเครื่องจักรไอน้ำสามารถขับเคลื่อนรถไฟที่ทำจากเหล็กให้วิ่งได้เร็วมาก แน่นอนว่ามันยังสามารถขับเคลื่อนเรือขนาดใหญ่ที่ทำจากเหล็กให้วิ่งเร็วมากได้ เรือเหล็ก ทันใดนั้นราชินีก็นึกถึงถังไอน้ำในเมืองเวสวิน ซึ่งเป็นส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างการโจมตีและการป้องกัน หากเรือที่ทำจากเหล็กทั้งหมดสามารถกลายเป็นราชาแห่งท้องทะเลได้ เรือไม้ที่อ่อนแอเหล่านั้นจะต่อสู้กับสิ่งนั้นได้หรือไม่ ไม่จำเป็นต้องพูด เธอพูดอย่างเด็ดขาดว่า แมดเลนหมายเลขสองเรียกคนพายเรือไปหาบารอนรอบและสร้างเรือเหล็กขนาดใหญ่ให้เร็วที่สุด เราต้องเตรียมช้างในลอสซิตี้ แอร์มอเดลีนและหมายเลขสองไม่เหมือนกับราชินีที่พูดคุยกับร็อบบ่อยครั้ง ทั้งสองไม่รู้ว่าราชินีและร็อบกำลังจะทำอะไร อย่างไรก็ตามเนื่องจากราชินีได้รับคำสั่งจึงไม่จำเป็นต้องลังเล ในตอนเย็นคนพายเรือกลุ่มหนึ่งมาที่ห้องของร็อบ หัวหน้ากลุ่มเป็นชาวเรือที่มีประสบการณ์ในวัยห้าสิบเขาเป็นปรมาจารย์ด้านการออกแบบเรือเก่งที่สุดในบรรดาคนต่อเรือ เมื่อเขาเห็นร็อบสีหน้าของเขาดูแปลกไปเล็กน้อยท่านครับเราเป็นชาวประมงของโรงงานต่อเรือของราชินีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับสั่งให้เราไปพบท่านโดยบอกว่าท่านมีแผนการออกแบบเรือที่ทรงพลังกว่าและให้พวกเราช่วยทำต่อให้เสร็จ ร็อบไม่มีทางเลือกนอกจากพูดว่าอืมฉันปลื้มใจฉันไม่มีแผนเป็นระบบฉันแค่มีจินตนาการเล็กๆน้อยๆว่ามีเพียงสีหน้าของคนพายเรือไม่มีความสุขอย่างเห็นได้ชัดเห็นได้ชัดว่าเขาเข้าใจผิดว่าจินตนาการของร็อบบีเป็นคนนอกที่ตาบอด ร็อบบีสามารถเข้าใจสิ่งที่เขากำลังคิดอยู่ในขณะนี้เขาจะต้องคิดว่าผู้ชายคนนี้มาจากไหน เขามาจากไหนเขาต้องการให้คำแนะนำกับผู้เชี่ยวชาญและนำเสนอความคิดที่ไร้ประโยชน์ซึ่งจะทำให้เราต้องทนทุกข์ทรมานอีกครั้งแต่มันก็ไม่สำคัญถูกต้องแล้วที่จะมีความสงสัยความก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์คือการก้าวไปข้างหน้าทีละก้าวท่ามกลางความสงสัยนับไม่ถ้วนถ้าไม่สงสัยก็ไม่ดีต่อการปรับปรุงและพัฒนาเทคโนโลยี ร็อบบี้ยิ้มและถามว่าไม่แน่นอนคนพายเรือเก่าก็ยิ้มเช่นกันนั่นเป็นเพียงการคาดเดาของคนนอกตราบใดที่มีการคำนวณความสัมพันธ์ระหว่างการลอยตัวและแรงโน้มถ่วงมันจะไม่จม ดีมากร็อบบี้พูดในเมื่อคุณพูดได้ฉันมั่นใจในแผนของฉันมากเอาเลยให้ฉันแสดงภาพวาดให้คุณดูก่อน ร็อบหยิบภาพวาดเรือกลไฟออกมาซึ่งเรียบง่ายมากคล้ายกับภาพร่างของเด็กๆโครงสร้างภายในไม่ได้วาดแต่วาดโครงร่าง อย่างไรก็ตามสำหรับนายเรือผู้มีประสบการณ์การมองดูรูปร่างหน้าตาเพียงครั้งเดียวก็เพียงพอที่จะเข้าใจหลายสิ่งหลายอย่าง เขาเห็นกงล้อน้ำขนาดใหญ่อยู่กลางเรือในพริบตา นี่คือแหล่งพลังงานเดียวบนเรือใช่หรือไม่คนพายเรือคนเดิมกล่าวว่าจากรูปทรงนี้ใช้สำหรับดึงน้ำถ้าหมุนเร็วพอมันสามารถดึงน้ำกลับได้อย่างรวดเร็วและเคลื่อนเรือทั้งลำไปข้างหน้าอย่างไรก็ตามมันต้องใช้กำลังมากฉันไม่คิดว่าสามารถทำได้โดยคนนับสิบหรือหลายร้อยคนอย่างไรก็ตามเรือทั้งลำทำจากเหล็กซึ่งจะหนักมากใช่ดังนั้นมันจึงต้องการเครื่องจักรไอน้ำอะไรคนพายเรือเก่ารู้สึกสับสนเครื่องอบไอน้ำคืออะไร รากดอว่าเครื่องจักรไอน้ำซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในเมืองเวสไวและไบรท์โรดยังไม่แพร่กระจายไปยังลอสซิตี้ ร็อบบี้จับมือด้วยรอยยิ้มและเปิดพอร์ทัลการส่งสัญญาณเข้าไปข้างในและไปที่เวสไวโฮลี่ซิตี้กันเถอะคุณมีหน้าที่รับผิดชอบในการออกแบบเรือและช่างฝีมือคนแคระจะรับผิดชอบในการให้พลังงานตอนที่หกร้อยสิบเอ็ดการตกผลึกของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีล้ำสมัย คนเดินเรือชรานำคนกลุ่มใหญ่ผ่านประตูส่งสัญญาณจากนั้นพวกเขาก็พบตัวเองอยู่ในเมืองแห่งหนึ่ง พวกเขาไม่เคยได้ยินเรื่องการต่อเรือในเมืองดังนั้นพวกเขาจึงสับสน ไม่ไกลนักในลานโบสถ์นักบวชขี้เกียจโบกมือให้พวกเขาแล้วพูดด้วยรอยยิ้มยินดีต้อนรับสู่เวสไวโฮลี่ซิตี้ศิษย์ของฉันบอกฉันว่าคุณมาที่นี่เพื่อสร้างเรือใช่ไหม นักบวชที่เคารพคนพายเรือเก่าเข้ามาและพูดว่าร็อบบี้ขอให้เราสร้างเรือแต่นี่ นี่คือเมืองในแผ่นดินเราจะสร้างเรือที่นี่ได้อย่างไร ทำไมเมืองนอกถึงสร้างเรือไม่ได้ร็อบยิ้มและพูดว่าเราสามารถส่งมันไปที่ชายทะเลผ่านทางพอร์ทัลส่งสัญญาณได้หลังจากที่เราสร้างมันขึ้นมาคนพายเรือชราพูดไม่ออกเหตุผลที่เราต้องสร้างที่นี่นั้นง่ายมากเหตุผลแรกคือที่นี่มีระบบอุตสาหกรรมที่สมบูรณ์มีถ้ำเหมืองแร่โรงงานกลั่นช่างฝีมือจำนวนมากและทุกประเภทชิ้นส่วนและเครื่องจักรสำเร็จรูปด้วยวิธีนี้เราจะทันเวลาเท่านั้นเหตุผลที่สองคือเทคโนโลยีเป็นความลับ ร็อบบี้กล่าวว่าได้ยินสิ่งที่เขาพูดคนเรือเก่าเข้าใจมีคนมากมายในลอสซิตี้และยังมีสายลับด้วยครั้งที่แล้วเขาออกแบบเรือสำราญหนึ่งแถวและไม่สะดวกที่จะสร้างด้วยผ้าใบแต่ไม่จำเป็นต้องกังวลมากเกินไปที่นี่ศัตรูจะเข้าไปในเมืองเพื่อขโมยเรือได้อย่างไร หลังจากนั้นไม่นานเอลซี่ก็มาเขาได้รับคำสั่งให้พาคนพายเรือไปเที่ยวเมืองเวสไวโฮลี่อย่างเรียบง่ายทันทีที่เขาเห็นเตาหลอมเหล็กขนาดใหญ่รถไฟไอน้ำขนาดใหญ่รถบัสไอน้ำทุกสิ่งที่ทำให้เขาตื่นตาหลังจากเลิกใช้สามัญสำนึกเขาก็พาพวกเขาไปที่หมู่บ้านคนแคระ ถังไอน้ำที่กำลังดำเนินการที่นี่ทำให้คนพายเรือตกใจอีกครั้งแม้แต่รถเหล็กขนาดใหญ่แบบนี้ยังวิ่งได้ทำไมเรือเหล็กขนาดใหญ่ถึงวิ่งไม่ได้ ไม่มีใครรู้ดีไปกว่าคนพายเรือว่าทะเลสามารถบรรทุกวัตถุเหล็กขนาดใหญ่ที่ใหญ่กว่าแผ่นดินได้ งั้นเรามาเริ่มงานกันเถอะคนพายเรือเก่ารู้สึกตื่นเต้นทันทีผมอยากออกแบบเรือเหล็กลำใหญ่ๆห้าร้อยห้าสิบห้าในวันต่อมางานต่อเรือก็เริ่มขึ้นคนพายเรือและช่างฝีมือคนแคระมาหาร็อบบี้เพื่อรับบาฟสองสามอย่างแล้วเริ่มทำงานมีหัวจักรไอน้ำเป็นหัวใจในตัวถังเหล็กมีปล่องไฟสูงและกังหันน้ำขนาดใหญ่ทั้งสองด้านของเรือในไม่ช้าคนประจำเรือก็พบว่าพวกเขาดูเหมือนจะมี บทบาทในการออกแบบเท่านั้นคนแคระไม่จำเป็นต้องรู้ความรู้เกี่ยวกับเรือพวกเขาเพียงแค่ต้องสร้างชิ้นส่วนตามแบบและข้อกำหนดพวกเขาไม่ได้สนใจเกี่ยวกับการออกแบบเลยอย่างไรก็ตาม พวกเขาสามารถสร้างชิ้นส่วนอะไรก็ได้ที่คนพายเรือต้องการและรวมเข้าด้วยกัน อันที่จริงคนพายเรือไม่รู้เรื่องเครื่องจักรไอน้ำล้อระบบส่งกำลังและแม้แต่วิธีที่กังหันน้ำหมุน สามัญสำนึกของเขาที่มีต่อการต่อเรือถูกล้มเลิกไป พวกเขาดูเหมือนจะเข้าใจว่าการต่อเรือไม่ได้เป็นเพียงงานของคนประจำเรืออีกต่อไปแต่ยังรวมถึงระบบอุตสาหกรรมทั้งหมดด้วย เวลาผ่านไปสองเดือนผ่านไปในพริบตาเกือบจะเป็นฤดูร้อนแล้วถึงเวลาเก็บเกี่ยวฤดูร้อนแล้วอวตารรายวันของร็อบบี้และการดำเนินการพร้อมกันในสองแห่งนั้นเหนื่อยมากเขาต้องการที่จะจบวันที่ยากลำบากแบบนี้ให้เร็วที่สุดแน่นอนว่าสิ่งที่สบายใจที่สุดในสมัยนี้ก็คือการที่อมอเดลีนเล่นกับมันทุกวันแอลแมเดลีนผู้น่ารักก็พามันไปด้วยมันคุ้มค่าถ้าเขาทำงานหนักขึ้น เจ้าหญิงกระต่ายตัวปลอมยังคงจัดงานสังสรรค์ในลอสซิตี้และสัญญาว่าจะมอบสิทธิพิเศษทุกประเภทให้กับ Church of Darkness ซึ่งทำให้ผู้นำระดับสูงของ Church of Darkness รู้สึกตื่นเต้นอย่างอธิบายไม่ได้ อากาศร้อนในเดือนมิถุนายน ในวันนั้นผู้ส่งสารที่เขานัดไว้มาที่ลอสซิตี้และนำข่าวที่น่าตื่นเต้นมาให้ทุกคน กองทัพของถังใหญ่จะมาถึงในอีกห้าวัน ข่าวที่ทุกคนรอคอย ผู้คนในศาสนจักรแห่งความมืดต้องการรอข่าวที่จะมาถึงและเผยแพร่คำสอนในอาณาจักรถัง คนของนอร์มาก็รอข่าวเช่นกันและเตรียมเปิดการโจมตีอย่างกระทันหัน และคนที่อยู่ข้างร็อบบีก็ใจร้อนเล็กน้อย ในหุบเขาข้างเมืองเวสไวโฮลี่มีการสร้างเรือเหล็กขนาดใหญ่เรือยาว สามสิบ เมตร พูดตามตรงมันไม่ใหญ่มาก ปัจจุบันนี้เรือใบที่มีสามใบมักจะยาวกว่า สามสิบ เมตร ตัวอย่างเช่นเรือรบที่เพิ่งออกสู่ทะเลไม่นานมานี้มีความยาว สามสิบสอง เมตร ยาวกว่าเรือรบเหล็กที่สร้างขึ้นใหม่นี้เล็กน้อย อย่างไรก็ตามแม้ว่าความยาวเกือบจะเท่ากันแต่น้ำหนักของมันก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เรือลำนี้เกือบจะทำจากเหล็กทั้งลำ มีน้ำหนักมากและพลังป้องกันของมันไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับเรือที่ทำด้วยไม้ ภายใต้คำสั่งของร็อบบีคนพายเรือใช้สีพื้นผิวไม้บนเรือรบเหล็กถ้าพวกเขาไม่ลอกสีออกก็ไม่มีใครรู้ว่ามันทำจากเหล็ก มีปืนใหญ่สั้นมากกว่า สามสิบ กระบอกบนเรือซึ่งใช้สำหรับการออกกำลัง นอกจากนี้พวกเขายังเพิ่มรายการเวทมนต์ที่ยุ่งเหยิงจำนวนมากเพื่อดำเนินการออกเวทมนต์ อาวุธหลักบนหัวเรือคือเสียงคำรามของอาณาจักรทะเลทราย เทคนิคการสร้างไอเทมเวทมนต์ชนิดนี้ถูกจับและเลียนแบบโดยผู้เชี่ยวชาญของราชินี และการเลียนแบบครั้งแรกได้รับการติดตั้งบนเรือรบรุ่นล่าสุดนี้เป็นอาวุธหลัก ทั้งสองด้านของเรือนอกจากปืนใหญ่สั้นแล้วยังมี คัตยูชา ที่คิดค้นโดยร็อบบีสมิธและมีการวาดอักษรรูนเวทมนต์ป้องกันจำนวนมากไว้บนเรือ อาจกล่าวได้ว่าเป็นผลึกเทคโนโลยีขั้นสูงสุดของแผ่นดิน คนพายเรือยังประทับใจกับผลงานของพวกเขาเอง อย่างไรก็ตามปัญหาในตอนนี้คือจะนำมันมาที่ลอสซิตี้ เน็กได้อย่างไรถึงเวลาแล้วที่จะได้เห็นปาฏิหาริย์พระราชินีทอดพระเนตรผ่านลูกบอลคริสตัลว่าร็อบบี้สมิธเปิดประตูรับส่งสัญญาณไปยังเมืองเวสต์ไวโฮลี่ที่ริมทะเลของโรงงานต่อเรือของเธอในลอสซิตี้ชายคนนั้นลุกขึ้นจากเก้าอี้หินอย่างเฉื่อยชาเดินไปที่เรือซึ่งยาวกว่าสามสิบเมตรและยกมันขึ้นด้วยมือข้างเดียว จากนั้นเขาก็ยกเรือลำใหญ่และเดินไปที่ประตูส่งสัญญาณเขายัดเรือลำใหญ่เข้าไปในพอร์ทัลส่งขนาดเล็ก น่าแปลกที่มันยัดเข้าไปราชินีแทบคว่ำโต๊ะในชั่วพริบตาเรือลำยักษ์ก็ปรากฏตัวขึ้นที่ท่าเรือของโรงงานต่อเรือในลอสซิตี้มันลอยอยู่บนน้ำเหมือนเรือไม้ธรรมดาข้อแตกต่างเพียงอย่างเดียวคือไม่มีใบเรือบนเรือและมีเพียงปล่องไฟสูงซึ่งทำให้เรือไม้ข้างๆดูแปลกตาเล็กน้อย ตอนที่หกร้อยสิบสองฉันจะเป็นคนดี เรือที่ไม่มีใบเรือปรากฏขึ้นที่ท่าเรือของโรงงานของราชินี เนื่องจากเรือถูกทาสีด้วยพื้นผิวไม้มันจึงดูเหมือนเรือไม้ธรรมดาแอมอเดลินและหมายเลขสองไม่ได้บอกผู้ใต้บังคับบัญชาคนใดเกี่ยวกับข้อมูลโดยละเอียดของเรือแต่บอกพวกเขาว่ามีเรือลำหนึ่งที่เจอพายุเมื่อคืนนี้และถูกกลับกลับไปที่โรงงานต่อเรือตอนนี้กำลังรอการบำรุงรักษา ด้วยวิธีนี้จะไม่มีผู้ทรยศกระจายข้อมูลแอมอเดลินไม่ได้โอนมันให้กองทัพเรือด้วยซ้ำเพราะไม่มีใครรู้ว่ามีสายลับที่จัดการโดยโยนาหรือไม่ เธอจะปล่อยให้เรือเหล็กขนาดใหญ่ล่องลอยอย่างเงียบๆในท่าเทียบเรือในลอสซิตี้ เย็นวันนั้นเป็นเวลาที่ร็อบจะคุยเรื่องค่าธรรมเนียมกับราชินี ร็อบนั่งอย่างเฉื่อยชาบนเก้าอี้หินและมองไปที่ลูกบอลคริสตัลคุณราชินีคุณได้รับเรือรบเหล็กแล้ว ได้เวลาคำนวณราคากับฉันแล้วใช่ไหมราชินีรู้มานานแล้วว่าชายผู้เคราะห์ร้ายนั้นเป็นคนที่ต้องการเงินอย่างมากมันเป็นไปไม่ได้สำหรับเขาที่จะสร้างเรือรบฟรีดังนั้นเธอจึงเตรียมใจไว้แล้วเธอพูดอย่างใจเย็นอืมราคาเท่าไหร่ ผมจะไม่บอกจำนวนเต็มให้คุณทันทีลองคำนวณกันดูร็อบพูดด้วยรอยยิ้มก่อนอื่นคำนวณต้นทุนวัสดุเหล็กมากกว่าห้าสิบตันตันหนึ่งเท่ากับ หนึ่งพัน กิโลกรัมและหนึ่งกิโลกรัมมีราคาเท่ากับแท่งเหล็กคุณรู้ราคาของแท่งเหล็ก ราชินีถึงกับพูดไม่ออกเมื่อพิจารณาจากราคาของวัสดุราชินีรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ ร็อบบี้กล่าวว่าต่อไปคือค่าทำปืนใหญ่สั้นของวิเศษรถจากไอน้ำค่าธรรมเนียมของช่างฝีมือคนแคระปล่องไฟล้อเฟืองและ สิ่งเหล่านี้ถูกใช้นับครั้งไม่ถ้วนและฉันคำนวณคร่าวๆให้คุณแล้ว ราชินีทุบโต๊ะแล้วพูดว่าคุณถามมากไปเห็นได้ชัดว่ามันเป็นเงินสีดำ ใช่ไหมร็อบบี้กล่าวว่าหรือคุณจะคิดเลขเองก็ได้ราชินีหันไปหาเลขานุการที่อยู่ข้างๆเธอและขยิบตาให้เขาหลังจากนั้นไม่นานเลขาก็คำนวณเสร็จและส่งรายชื่อให้ราชินีด้วยมือที่สั่นเทา ราชินีเพียงแค่มองดูก็รู้สึกสั่นสะท้านไปทั้งตัวจริงเหรอ ราคานี้ราคาอาวุธนี้แพงเกินไปใช่ไหมร็อบบี้ยักไหล่ของเขาและพูดว่าด้วยผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาติของคุณในปัจจุบันมันยากมากที่จะสร้างเรือเหล็กขนาดใหญ่เช่นนี้คุณสามารถสร้างเรือได้เพียงสิบลำหรือมากกว่านั้นโดยการทุบหม้อและขายเหล็กเพื่อล้างคลังสมบัติของชาติแต่อย่าไม่ต้องเสียใจตราบใดที่คุณพัฒนาได้ดีและปรับปรุงเศรษฐกิจของคุณคุณจะสามารถสร้างได้ง่ายขึ้นในอนาคต ราชินีพูดไม่ออกเสมียนข้างราชสำนักกระซิบข้างพระองค์ว่าฝ่าบาทพระองค์ต้องการจะถวายเงินจำนวนมากถึงพระองค์จริงหรือ พระองค์เพิ่งเตรียมเงินจำนวนมากเพื่อสร้างพระราชวังใหม่ถ้าพระองค์ประทานให้พระองค์วังหลวงจะไม่เสร็จ ราชินีส่ายศีรษะและพูดว่าอย่างโง่เรือเหล็กขนาดยักษ์นี้เป็นอาวุธประจำชาติฉันจะยอมทิ้งอาวุธที่ทรงพลังเช่นนี้เพื่อสร้างพระราชวังได้อย่างไรฉันยอมละทิ้งพระราชวังมากกว่าเรือลำนี้ส่งคนไปมอบเงินให้เขา เลขานุการสานคำนับและจากไป ราชินีมองดูร็อบอย่างหดหู่ใจ มันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับฉันที่จะประหยัดเงิน แต่ตอนนี้มันหายไปหมดแล้ว ร็อบบี้กล่าวว่า แต่คุณสามารถแก้ไขภัยคุกคามจาก Church of Darkness และนอร์มาได้ในคราวเดียวทำไมไม่ละฉันเชื่อว่าต่อให้คุณฉลาดแค่ไหนคุณต้องรู้ว่าเงินที่จ่ายไปนั้นคุ้มค่าหรือไม่ ปนิจจาเพื่อความสงบสุขระยะยาวของเมืองชายฝั่ง เรือรบที่ทรงพลังเป็นสิ่งจำเป็น เงินจำนวนนี้คุ้มค่ามาก ราชินีถอนหายใจ อย่างไรก็ตามการแก้ปัญหาภัยคุกคามจากทะเลเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอ ศัตรูจากแผ่นดินยังอยู่ที่นี่ ฉันได้ส่งคนไปตรวจสอบข้อมูลที่คุณบอกฉันเมื่อคราวที่แล้ว นอร์มาบรรลุข้อตกลงลับกับอาณาจักรทะเลทรายแล้ว แต่เนื้อหาของข้อตกลงลับไม่สามารถรับรู้ได้โดยสายลับที่ดีที่สุด ฉันมีเหตุให้สงสัยว่านอร์มาอาจใช้อาณาจักรทะเลทรายโจมตีอาณาจักรของเรา อนิจจาแผนของฉันที่จะบุกเข้าไปในถ้ำแห่งมนตราและรวบรวมอาณาจักรแกรนให้เป็นหนึ่งเดียวจะถูกเลื่อนออกไปอีกครั้ง พูดเรื่องนี้เธอถอนหายใจ ฉันจะฟื้นฟูอาณาจักรของฉันได้เมื่อ ไหร่ เมื่อได้ยินถึงความสิ้นหวังและความเจ็บปวดในน้ำเสียงของเธอร็อบบี้รู้สึกเสียใจเล็กน้อยสำหรับเธอ เขายักไหล่และพูดว่า มันเป็นเรื่องการเมืองมันเป็นอย่างนี้เองเจ้าต้องการฆ่ามอนดอราแต่มอนดอราจับต้นขาของศาสนจักรแห่งแสงไว้แน่น ดังนั้นนอร์มาจึงไม่สามารถยืนเฉยได้ เจ้าควรเตรียมใจให้ดี ราชินีพูดว่า ฉันแค่โกรธมากทำไมคนเลวอย่างมอนดอราถึงมีคนช่วย ฉันอยู่ข้างความยุติธรรมแต่ไม่มีใครมาช่วยฉันเลย คนที่รีดไถเงินของฉัน ฉันรีดไถเงินคุณหรือเปล่า ร็อบหัวเราะ ฉันได้ให้เงินส่วนใหญ่ที่ฉันได้รับจากคุณแก่ช่างฝีมือ ซึ่งเป็นรางวัลที่พวกเขาสมควรได้รับสำหรับการสร้างอาวุธ ของหวานและของดีๆทุกชนิดให้กับคุณ ถ้าฉันให้คุณโดยไม่ได้รับค่าจ้าง คนงานจะไม่ได้อะไรเลยแล้วความยุติธรรมสำหรับพวกเขาล่ะ ราชินีตรัสว่า คุณหมายถึงเพราะฉันเป็นคนดีและเป็นคนธรรมดา ฉันให้ความสำคัญกับความยุติธรรม ดังนั้นฉันต้องจ่ายบางอย่างหากต้องการได้บางอย่าง และมอนดอราเป็นคนไม่ดีเขาไม่ไม่จำเป็นต้องสนใจความยุติธรรมและความยุติธรรม เขาแค่ต้องปล้นคนอื่นอยู่เรื่อยๆนั่นแหละ ทำไมเขาถึงใช้ชีวิตง่ายๆแบบนี้ ร็อบยกมือขึ้นแล้วพูดว่า จนถึงตอนนี้ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้น ราชินีเยาะเย้ย ถ้าอย่างนั้นฉันจะเป็นคนเลว ตกลงไหม เลขที่ จู่ๆร็อบก็มีสีหน้าเคร่งเครียดซึ่งหาดูได้ยาก ถ้าคุณเป็นคนไม่ดีคุณอาจได้ทาสมากมายที่ทำงานให้คุณฟรีๆ แต่ในขณะเดียวกันคุณก็จะสูญเสียความช่วยเหลือจากใครบางคนไปด้วย ของใคร ของฉัน ราชินีเงียบงันจนหน้าขนลุกอยู่ สองสาม วินาทีร็อบคิดว่าราชินีจะทุบโต๊ะแล้วพูดว่าคุณไม่เคยช่วยฉันมาก่อนคุณจะเอาเงินของฉันไป แต่ความจริงแล้วราชินีไม่ได้พูดอะไรเลย เธอคิดเงียบๆอยู่พักหนึ่งหลังจากผ่านไปประมาณสามสิบวินาที จู่ๆเธอก็เงยหน้าขึ้นและยิ้มรอยยิ้มนี้สวยงามมากทำให้ใบหน้าของเธอสวยขึ้น เธอยิ้มและพูดว่างั้นฉันขอเป็นคนดีดีกว่า ปัญญาประกาศคู่ ถ้าเธอพูดอีกคำฉันจะเปลี่ยนใจเป็นคนเลว ร็อบยิ้มและพูดว่าไม่ใช่ว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงได้ตามต้องการ เมื่อคุณค่าทั้งสามของคุณก่อตัวขึ้นแล้ว ก็ยากที่จะเปลี่ยนแปลง พวกเขาสองคนถูกคั่นด้วยลูกแก้ว พวกเขามองหน้ากันอย่างเงียบๆและไม่มีอะไรจะพูดกันพักหนึ่งหลังจากนั้นไม่นานราชินีก็พูดว่าฉันเหนื่อยฉันจะไปนอนแล้ว เอาเลย ร็อบไม่ได้พูดอะไรแปลกๆแต่ปลอบเธอด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา มีการสนับสนุนความยุติธรรมมากมาย แต่ความอยุติธรรมสนับสนุนมีน้อย ความยากลำบากชั่วขณะนี้ไม่ได้มีความหมายอะไรตราบนานเท่านาน เมื่อคุณเดินบนเส้นทางที่ถูกต้อง คุณจะได้รับชัยชนะในที่สุดอย่างแน่นอน ฉันหวังว่าอย่างนั้น ตอนที่หกร้อยสิบสาม มันเริ่มต้นขึ้นแล้ว ห้าวันต่อมากลุ่มหนึ่งมาถึงบริเวณรอบนอกของเมือง ขนาดของกลุ่มไม่เล็กมีเรือรบทั้งหมด สิบเอ็ด ลำ ซึ่งทั้งหมดเป็นเรือสามลำ บนดาดฟ้าของเรือมีอาคารสูงตระหง่าน ปืนใหญ่ด้านข้างสองแถวเรียงกันทั้งสองด้านของเรือ ดูยิ่งใหญ่และมีอำนาจเหนือกว่า ธงมังกรทองที่มีกรงเล็บห้าอันแขวนอยู่บนเรือแต่ละลำ และบนดาดฟ้าของเรือแต่ละลำมีกะลาสีกระต่ายยืนอยู่ เมื่อเห็นเรือร็อบบีต้องการจะพูดอะไรบางอย่าง นี่ไม่ใช่เรือของบิ๊กแทงแม้ว่าเขาจะไม่เคยไปบิ๊กแทงในโลกนี้แต่เมื่อพิจารณาจากการพัฒนาโดยรวมของโลกนี้แล้วบิ๊กแทงน่าจะอยู่ในวัยกลางคนในเวลานั้นในอีสแกรนเทคนิคการนำทางควรล้าหลังอย่างมาก เทคนิคที่ใช้ในเวลานั้นควรเป็นเทคโนโลยีเรือแข็งไม่มีเรือชายฝั่งขนาดใหญ่และทั้งหมดเป็นเพียงเรือชายฝั่งจะมีเรือใบขนาดใหญ่ที่รวมเป็นหนึ่งเดียวกันได้อย่างไร มันไร้สาระเกินไปแต่เขากลับทำตัวแบบนี้เขารังแกคนที่นี่เพราะพวกเขาไม่รู้เรื่องตะวันออกมากนัก ร็อบบี้รู้สึกสงสัยเล็กน้อยทำไมไม่มีพ่อค้าทะเลคนไหนที่เคยเห็นพวกมันมาก่อนมาเปิดโปงมัน อย่างไรก็ตามเมื่อเขาเดินไปรอบๆท่าเรือเขาพบว่าพ่อค้าทะเลไม่อยู่ที่นั่นเขาถามใครบางคนและได้ยินว่ามิสเตอร์โจนาออกภารกิจในต่างประเทศทุกประเภทบ่อยครั้งในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาพ่อค้าทะเลและนักผจญภัยออกเดินทางอย่างมีความสุข นอร์มาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับบิ๊กแทงดังนั้นพวกเขาจึงกล้าใช้เรือใบปลอมเป็นเรือรบของบิ๊กแทง เรือเหล่านี้ไม่ได้มาถึงท่าเรือในทันทีต่างก็แยกกันไปตามทะเลไกลโพ้นและส่งเรือไปเจรจาร็อบบีเห็นว่าชาวบ้านกระต่ายกลุ่มเล็กๆขึ้นมาบนฝั่งพวกเขาทั้งหมดมีหัวเป็นกระต่ายและสวมชุดเกราะแบบตะวันออกหนึ่งในนั้นดูเหมือนจะเป็นนายพลกระต่าย อย่างไรก็ตามร็อบได้คุยกับเจ้าหญิงตัวปลอมทางโทรศัพท์แล้วและรู้ว่าชาวบ้านกระต่ายเหล่านี้ล้วนเป็นสมาชิกของกลุ่มค้าใหม่เช่นเดียวกับเจ้าหญิงปลอมพวกเขาก็ถูกจับเป็นตัวประกันโดยสมาชิกของนอร์มาบังคับให้พวกเขาออกมาแสดง ขุนพลกระต่ายปลอมขึ้นฝั่งโดยเรือลำเล็กและคุยกับโยนาซึ่งรออยู่ที่ฝั่งเป็นเวลานานเขาขอบคุณที่ช่วยเจ้าหญิงไว้จากนั้นผู้นำระดับสูงกลุ่มใหญ่ของศาสนจักรแห่งความมืดก็มารวมตัวกันเพื่อพบปะและจับมือกับแม่ทัพปลอมทั้งสองฝ่ายแสดงท่าทีที่สมานฉันท์และเป็นมิตรอย่างยิ่ง นายพลกระต่ายเต็มใจที่จะส่งนักบวชและแม่ชีบางส่วนไปทางทิศตะวันออกเพื่อช่วยสร้างโบสถ์และเผยแพร่คำสอนที่นั่นซึ่งทำให้ผู้นำระดับสูงของศาสนจักรแห่งความมืดคร่ำครวญว่าพวกเขาไม่ได้รับเจ้าหญิงโดยเปล่าประโยชน์ ร็อบรู้ว่าการแสดงกำลังจะเริ่มขึ้นแน่นอนหลังจากการเจรจาฉันมิตรระหว่างทั้งสองฝ่ายก็ถึงเวลาส่งเจ้าหญิงตัวปลอมขึ้นเรือเรือรบในระยะไกลเริ่มเคลื่อนเข้าหาฝั่งอย่างช้าช้าร็อบบีดึงมือของมาเดลีนอย่างเงียบๆและฝ่ายหลังก็เข้าใจและถอยออกไปเล็กน้อยอย่างเงียบๆหมายเลขสองก็ติดตามพวกเขาเช่นกันทั้งสามคนออกจากฝูงชนอย่างเงียบๆและปีนขึ้นไปยังทิศทางของเรือพวกเขาปีนขึ้นไปบนเรือรบเหล็กและนั่งในห้องโดยสารดูฉากจากระยะไกลด้วยไอเทมเวทมนต์ที่เสริมด้วย เทคนิคการตรวจจับที่ท่าเรือหลักนักบวชและอาร์คบิชอปกลุ่มใหญ่ของศาสนจักรแห่งความมืดกำลังเข้าแถวรอเพื่อดูเจ้าหญิงตัวปลอมเรือใบขนาดใหญ่สามลำเข้ามารับเจ้าหญิงปลอมและนายพลกระต่าย ร็อบบีชี้ไปที่เรือรบที่อยู่ด้านหลังพวกเขาและพูดด้วยเสียงต่ำมาเดเลนดูสิปืนใหญ่ของเรือรบศัตรูแอร์มอเดลีนมองดูใกล้ๆและพบว่าปืนใหญ่ของเรือรบทั้งสิบเอ็ดลำเล็งเป้าหมายสำคัญรอบๆโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ บางลำเล็งไปที่เรือรบมืดที่อยู่ใกล้ๆบางลำเล็งไปที่ห้องโดยสารของพวกเขาอาร์คบิชอปบนชายฝั่งบางลำเล็งไปที่ดินปืนของท่าเรือและแม้แต่ปากกระบอกปืนของเรือรบก็เล็งไปที่เรือรบที่สร้างขึ้นใหม่ของสมเด็จพระราชินี หัวใจของแอร์มอเดลีนแน่นขึ้นเราควรแยกย้ายทหารบนเรือรบตอนนี้หรือไม่ อย่าเลย ถ้าเราขอให้พวกเขาออกจากเรือในกรณีฉุกเฉิน การเตรียมการอย่างหนักทั้งหมดของเราจะไร้ประโยชน์ หมายเลขสองกล่าว แม้ว่าชาวนอร์มาจะมองไม่เห็นเรา แต่ผู้คนในศาสนจักรแห่งความมืดจะรู้ว่าเราเตรียมการไว้แล้วณจุดนี้คงทำได้แค่ทำเป็นไม่รู้เท่านั้นพอข้าศึกเปิดฉากยิงก็จะสั่งให้ทหารกระโจนลงทะเลหนีมาหาเราทันที หรือด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่เราสามารถแสดงฉากที่ช้างถูกสุนัขป่ากัดอย่างกระทันหันและต่อสู้กลับ แต่พวกทหารจะต้องตายนี่ไม่ใช่เวสไวโฮลี่ซิตี้เจ้าพ่อไม่ได้อยู่ที่นี่คนตายจะต้องตายจริงๆ อัญญประกาศคู่ ฉันจะปกป้องพวกเขาเอง ร็อบบี้พูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ฉันจะไปที่เรือลำนั้นและใช้เวทมนต์ปกป้องพวกมัน ไม่มีทางมันอันตรายเกินไป แอร์มอเดลีนพูดอย่างกระวนกระวาย งั้นฉันจะไปกับคุณ อย่าทำให้เรื่องแย่ลงฝีมือดาบของคุณใช้ไม่ได้ในสถานการณ์นี้ ร็อบบี้กล่าว แต่มันอันตรายเกินไปสำหรับคุณที่จะไปที่นั่นแบบนี้ ฉันต้องตามคุณไป ร็อบมีสีหน้าเคร่งเครียดและถามว่า แอร์มอเดลีนคุณจะเป็นพี่เลี้ยงเด็กของฉันไหม น้ำเสียงของเขาแข็งกร้าวเล็กน้อย ซึ่งทำให้แอร์มอเดลีนตัวแข็งทื่อหลังจากนั้นไม่กี่วินาทีเธอพูดทั้งน้ำตาว่า ขอบคุณคุณต้องระวัง ร็อบบี้ลื่นไถลลงจากเรือเหล็กขนาดใหญ่และย้ายไปยังเรือรบที่อยู่ใกล้เคียง มีลูกเรือมากกว่า สองร้อย คนบนเรือและมีขนาดค่อนข้างใหญ่ เมื่อพวกเขาเห็นร็อบบี้ขึ้นเรือพวกเขาก็โค้งคำนับอย่างรวดเร็ว ในช่วงสองเดือนที่ผ่านมามาเดเลนและร็อบบี้อยู่ด้วยกันตลอดเวลา พวกเขามักจะไปที่โรงงานต่อเรือ ท่าเรือและอื่นๆทุกคนรู้ว่าเขาเป็นใคร ร็อบบี้กล่าวว่า ดุกมาเดเลนขอให้ฉันสังเกตและเรียนรู้บนเรือลำนี้ ฉันมีหน้าที่รับผิดชอบในการบังคับบัญชาเรือลำนี้ชั่วคราว ลูกเรือโค้งคำนับแต่ร็อบบี้พบว่ามีบางคนที่หัวเราะเยาะหากร็อบบี้ไม่รู้แผนการของศัตรูล่วงหน้าเขาอาจไม่สามารถรับรู้การแสดงออกของพวกเขาได้ แต่ตอนนี้ดูเหมือนเขาจะได้ยินพวกเขาพูดว่า คุณกำลังจะตายในไม่ช้าทำไมคุณถึงต้องการออกคำสั่ง แน่นอนว่ามีสายลับอยู่บนเรือถูกต้องแล้วที่เราไม่ได้อพยพลูกเรือล่วงหน้า ข่าวเกือบรั่วแล้ว ร็อบคิดกับตัวเอง เขาแสดงท่าทาง ตกลง กับมาเดเลนบนเรือเหล็กลำใหญ่จากระยะไกลเพื่อทำให้เธอรู้สึกโล่งใจ เขารู้ว่าแอร์มอเดลีนจะต้องเป็นห่วงเขาอย่างแน่นอน แต่มันก็ไม่สำคัญผลสุดท้ายจะไม่เป็นอันตรายสำหรับเธอและจะไม่ทำร้ายจิตใจของเธอ ร็อบบี้มองไปที่ท่าเทียบเรือในระยะไกลและเห็นว่าเจ้าหญิงปลอมและนายพลกระต่ายขึ้นเรือแล้ว ด้วยสีหน้าสุภาพโจนาจึงพาเจ้าหญิงตัวปลอมและคณะของเธอไปที่เรือ เมื่อทุกคนขึ้นเรือการโจมตีของศัตรูก็กำลังจะเริ่มขึ้น ฟิวขาด แน่นอนทุกวันนี้ปืนใหญ่ถูกซ่อนไว้ในเรือจึงไม่มีใครเห็นว่าชนวนกำลังลุกไหม้ ตอนที่หกร้อยสิบสี่ ละทิ้งเรือ ผู้คนเห็นเจ้าหญิงกระต่ายโบกมือบนดาดฟ้าเรือและโจนาที่แซงทำเป็นลงจากเรือหลังจากพูดไม่กี่คำ บนท่าเทียบเรือกลุ่มใหญ่โบกมือลาพวกเขา ไม่กี่วินาทีต่อมาเสียงโครมครามดังขึ้นการจู่โจมก็เริ่มขึ้น ในเวลาเดียวกันเรือใบขนาดใหญ่ทั้งสิบเอ็ด สามลำก็ยิงพร้อมกัน และไอเทมเวทมนต์บนเรือก็ยิงพร้อมกันด้วย ในทันทีลูกปืนใหญ่ระเบิดเวทมนต์ลูกไฟลูกศรน้ำแข็งระเบิดศักดิ์สิทธิ์ การโจมตีทุกประเภทถูกยิงออกจากเรือรบพร้อมๆกันกวาดไปยังผู้คนที่โบกมือลาบนท่าเรืออย่างบ้าคลั่ง คราวนี้พวกเขาตั้งตัวไม่ทันจริงๆภาพขนาดใหญ่เหล่านี้จาก Church of Darkness ไม่เคยคาดคิดว่าผู้คนจาก Big Tank จะเคลื่อนไหวภายใต้สถานการณ์นี้ในทันใด ลูกกระสุนปืนใหญ่ตกใส่ฝูงชนและระเบิด พระคาร์ดินัลสองคนถูกระเบิดพร้อมกัน ลูกไฟอีกลูกหนึ่งพุ่งไปที่อาร์คบิชอปที่ยังคงโบกมืออยู่ ทันใดนั้นเขาก็กลายเป็นลูกไฟ มีแขนหักแขนหักปลิวว่อนไปทั่วท้องฟ้า ในทันทีมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากและแม่น้ำเลือดที่ท่าเรือ สิ่งที่น่าสนใจคือแม้ว่าภาพใหญ่ของ Church of Darkness จะสูญเสียครั้งใหญ่แต่พลเรือนทั่วไปก็ไม่ได้รับผลกระทบปรากฏว่าผู้คนในศาสนจักรแห่งความมืดมีอัตลักษณ์ของตนเอง ก่อนที่จะส่งเจ้าหญิงปลอมขึ้นเรือ พวกเขาได้ทำความสะอาดท่าเรือและขับไล่พลเรือนออกไป นี่เป็นวิธีปฏิบัติทั่วไปในยุคกลาง เมื่อไหร่ที่นัดใหญ่กับคนธรรมดาปะปนกัน เป็นผลให้ทีมใหญ่ทั้งหมดเข้าโจมตีรอบนี้ไพร่ที่ยังคงอยู่ใกล้ๆมีปฏิกิริยาและหนีไปทุกทิศทุกทาง เรือรบของนอร์มาไม่มีเวลามาสนใจคนธรรมดาเหล่านี้ ครั้งนี้พวกเขานำเรือใบมาเพียง สิบเอ็ด สามลำ แต่พวกเขาต้องโจมตีเป้าหมายจำนวนมากในทันที ดังนั้นพวกเขาจึงไม่มีพลังงานเหลือที่จะจัดการกับสามัญชน กองทัพนอร์มาใช้เพียงอาวุธด้านข้างของเรือรบสองลำเพื่อโจมตีปืนใหญ่ที่ท่าเรือ เรือรบอีกเก้าลำก็โจมตีเรือรบที่เทียบท่าเช่นกัน เรือรบแห่งความมืดหลายลำใกล้บริเวณนั้นถูกยิงพร้อมกันกลายเป็นลูกไฟขนาดใหญ่ บางคนที่อยู่ห่างออกไปเพียงเล็กน้อยก็ถูกโจมตีด้วยกระสุนปืนและเวทมนต์เช่นกัน กะลาสีบนเรือกลัวมากจนกระโดดลงน้ำก่อนที่จะทันได้โต้กลับ กองทัพของนอร์มาไม่ได้ตั้งใจที่จะพลาดเรือรบของราชินี อย่างไรก็ตามราชินีผู้น่าสงสารไม่มีอะไรเลยที่นี่ มีเพียงเรือรบลำใหม่ลอยอยู่บนทะเลไม่ไกล เห็นได้ชัดว่าโยนาได้แจ้งพวกเขาแล้วว่าเรือรบลำนี้เป็นลำล่าสุดและทรงพลังมาก พวกเขาต้องโจมตีอย่างหนัก เรือรบสองลำของนอร์มายิงพร้อมกัน ในทันทีลูกกระสุนปืนใหญ่และเวทมนต์จำนวนนับไม่ถ้วนคำรามไปทางเรือรบ หัวใจของแอร์มอเดลีนแทบจะกระโดดออกมาจากอกเมื่อเห็นสิ่งนี้ ในเวลานี้ร็อบบี้กำลังยืนอยู่บนดาดฟ้าเรือโดยแสร้งทำเป็นไม่รู้อะไรเลย ข้างๆเขามีลูกเรือจำนวนมากกำลังเฝ้าดูพิธีอำลา อย่างไรก็ตามก่อนที่การต่อสู้ด้วยปืนใหญ่จะเริ่มขึ้น พวกเขาทั้งห้าคนก็กระโดดลงไปในน้ำพร้อมกัน เห็นได้ชัดว่าชายทั้งห้าคนนี้เป็นคนทรยศและถูกติดสินบนไปแล้ว พวกเขารู้ว่าเรือรบของนอร์มากำลังจะทำการลอบโจมตีดังนั้น พวกเขาจึงใช้เวลาที่เหมาะสมในการกระโดด ขณะที่พวกเขาตกลงไปในน้ำลูกกระสุนปืนใหญ่ก็เข้ามา ลูกกระสุนปืนใหญ่พุ่งออกไปก่อนโครมครามทำให้เกิดรูขนาดใหญ่ที่ด้านข้างของเรือ ลูกกระสุนปืนใหญ่เข้าไปในห้องโดยสารและโดนกะลาสีคนหนึ่งที่กำลังพักผ่อนอยู่ในห้องโดยสาร กะลาสีไม่ทันตั้งตัวและกำลังจะถูกลูกกระสุนปืนใหญ่แตกเป็นชิ้นๆ ทันใดนั้นพายุหมุนก็โอบตัวเขาไว้และดึงเขาไปด้านข้าง ลูกกระสุนปืนใหญ่เฉียดร่างของกะลาสีเรือแล้วบินไป มันชนกับฉากกั้นด้านหลังทะลุฉากกั้นเข้าไปในท้องเรือ จากนั้นลูกกระสุนปืนใหญ่หลายสิบลูกตกลงบนดาดฟ้าเรือทีละลูก บางคนชนดาดฟ้าและบางคนชนราวด้านข้าง ทันใดนั้นรูขนาดใหญ่หลายสิบรูก็ปรากฏขึ้นบนดาดฟ้าเรือ และลูกเรือหลายคนเกือบตายเพราะลูกกระสุนปืนใหญ่ แต่น่าแปลกก่อนที่ลูกปืนใหญ่จะโดนพวกเขามักจะมีพายุหมุนโอบล้อมและดึงพวกเขาออกไปในแนวราบเสมอ เป็นผลให้ไม่มีลูกเรือได้รับบาดเจ็บจากการทิ้งระเบิดรอบนี้ แต่เรือรบถูกทุบเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ในที่สุดลูกเรือก็ตั้งสติได้และตะโกนว่าศัตรูโจมตี ศัตรูโจมตี เตรียมพร้อมสู้กลับ หยุดนะ ร็อบบี้หัวเราะและสาปแช่ง เรือถูกทำลายแล้วเราจะทำอะไรได้อีก ฉันสั่งให้คุณกระโดดลงจากเรือทันทีเพื่อหลบหนีและถอนตัวไปที่เรือของดุกมาเดเลน ลูกเรือต่างตกตะลึงและคิดว่า แม้ว่าเรือของเราจะกินกระสุนไปหลายสิบนัด แต่มันก็มีรูขนาดใหญ่หลายสิบรูเท่านั้น เรายังสู้ได้ทำไมเราต้องเปลี่ยนเรือของเรา อย่างไรก็ตามขณะที่พวกเขาคิดเรื่องนี้พวกเขาก็เห็นการโจมตีระลอกที่สองกำลังมา การโจมตีรอบนี้ไม่ใช่แค่กระสุนแข็งอีกต่อไป แต่เป็นเวทมนต์ที่ยุ่งเหยิงมากมาย การระเบิดของเปลวไฟขนาดใหญ่กระทบด้านข้างของเรือและระเบิด พลังของเปลวไฟทำให้เรือลุกเป็นไฟทันที ถ้าร็อบไม่ได้ใช้เวทลมเพื่อดับความร้อนของเปลวเพลิงทันที ลูกเรือหลายคนคงถูกย่างกรายในทันที จากนั้นลูกธนูน้ำแข็งสายฟ้าลูกไฟและเวทมนต์จำนวนมากก็บินผ่านไปอย่างต่อเนื่อง กระทบด้านข้างและดาดฟ้าราวกับใบเรือ เรือรบทั้งลำมีไฟจำนวนมากลุกไหม้ทุกหนทุกแห่งในทันที ลูกเรือหลายคนเกือบเสียชีวิตถ้าร็อบไม่สร้างกำแพงกันลมต่อหน้าพวกเขาทันเวลา พวกเขาคงถึงวาระแล้ว ในเวลานี้ ลูกเรือยังพบว่าสาเหตุที่พวกเขายังมีชีวิตอยู่ได้ในตอนนี้คือพวกเขาได้รับการปกป้องโดยเวทมนต์แห่งลมของร็อบบีสมิธชายคนนี้ช่วยชีวิตลูกเรือนับไม่ถ้วนด้วยตัวคนเดียว ร็อบตะโกนอีกครั้งกระโดดออกจากยานเร็วเข้าไปที่เรือที่ลอร์ดแอร์มอเดลีนอยู่ คราวนี้ลูกเรือไม่ลังเลอีกต่อไปแอร์ละทิ้งเรืออย่างเด็ดขาดและกระโดดลงทะเล ทันทีที่พวกเขากระโดดลงจากเรือเสียงปืนอีกระลอกหนึ่งก็ดังขึ้น เศษไม้หักปลิวว่อนไปทั่วและมีเปลวไฟลุกโชนอยู่ทุกหนทุกแห่งร็อบบีไม่ต้องการอยู่ที่นี่อีกต่อไปเผื่อว่ามาเดเลนจะเป็นห่วงและหลั่งน้ำตา เขาดึงกระดานลงมาจากดาดฟ้าแล้วโยนลงไปในน้ำ จากนั้นเขาก็กระโดดลงมายืนบนกระดานและทรงตัวให้มั่นคง จากนั้นลมก็พัดมาจากด้านหลังและผลักเขาไปข้างหน้า ขณะที่เลื่อนด้วยมือเดียวแอร์มอเดลีนและหมายเลขสองบนเรืออีกลำก็ตกตะลึงพวกเขาไม่คาดคิดจริงๆว่าร็อบบีสมิธจะทรงพลังถึงขนาดที่เขาไม่ได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีด้วยเวทมนต์จากศัตรู เขายังปกป้องลูกเรือทั้งหมดและในที่สุดก็หนีไปได้อย่างหล่อเหลา ในขณะนี้คนทรยศทั้งห้ากระโดดขึ้นจากน้ำและกวัดแกว่งมีดไปที่ร็อบ